สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกับผม Winya พาเที่ยวนะครับโอ้ ผม Winya พาเที่ยวนะครับวันนี้ ร้อนครับ ผม Winya พาเที่ยว มายืนอยู่จุดหนึ่ง อยากจะบอก เอฟ ซี ว่า สิบปีที่แล้วนะครับ Winya Winya คิดว่าประมาณ ห้าหก ปีเคยมาตรงนี้แต่ไม่ใช่ มาถามว่าสนามหญ้าอยู่ตรงนี้ และตรงนี้ทำแต่เมื่อไหร่ เจ้าของร้านที่ไปกินข้าวเมื่อกี้เขาบอกว่าสิบปีแล้วครับแสดงว่า Winya มาอยู่จุดนี้เมื่อก่อนเนี่ยสิบปี ตรงนี้คืออะไรครับไปดูกันนะครับ Winya จะพาไปดูนะครับ นู่น เห็นภูเขาฝั่งนู้นไหมครับนู่นสวยๆเดี๋ยวจะซูมให้ดูแต่ จะไม่ค่อยชัดจะเป็น เป็นหมอกเยอะเลยนะครับ นู่นนะ ฝั่งนั้นสปป.ลาวนะฮะประเทศเพื่อนบ้านเรานั่นเห็นไหม นั่น เห็นไหมฮะ เอฟ ซี ก็คงจะลุ้นอยู่เหมือนกันว่า <laughs> มันที่ไหนกันแน่พาไปดูหน่อยสิอ่ะพาไปดูหน่อยครับนี่เห็นไหม นี่คืออะไรอ่ะไปดูครับ นี่ เห็นไหมแปลกหูแปลกตาขึ้นเยอะถ้า เอฟ ซี เคยมาเที่ยวแถวนี้บริเวณนี้ตั้งแต่สิบปีที่แล้ว นะครับ จะรู้ว่าบริเวณนี้เป็นป่าอยู่เลยครับที่ไหนครับดูนะครับ นี่เลย สุดเขตแดนอีสาน เหนือ เห็นไหมครับพี่น้องอ่านชัดเจนไหม นึกออกอย่างหนึ่งคือที่ไหน นะ สุดเขตแดนอีสานเหนือ ก็คือ บึงกาฬ แอนปากเซหมายถึงว่าอยู่ตรงข้ามปากซันไม่ใช่ปากเซปากซันเห็นไหม ก็คือสปป.ลาวแต่นี่คืออยู่เขต จังหวัดบึงกาฬนะครับ Winya อยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับตอนนี้เนาะคือ Winya ได้มาธุระนะครับไม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาแบบถ่ายคลิปคือมาธุระ อ่าด่วนๆนะครับธุระด่วนกับตานะ ก็เลยมาเก็บภาพอย่างเงี้ย ให้ เอฟ ซี ดูว่าเมื่อก่อนสิบปีที่แล้ว Winya มาตรงเนี้ย เป็นป่าอยู่เลยครับเป็นตัวนี้เป็นป่าอยู่เลยครับจะพาไปดู เห็นไหม เมื่อก่อนมีถนนอ่าเลาะเลาะไปนะแล้วก็เป็นเป็นเป็นป่าหญ้าอยู่บริเวณนี้แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปมากจังหวัดบึงกาฬนะครับนี่คือจังหวัดบึงกาฬนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเจริญขึ้นมากและพัฒนาไปมาก นะครับ อย่างที่ Winya มาเมื่อเช้าเนี่ย มาทางจังหวัดหนองคาย ถนนจากจังหวัดหนองคายออกมา โพนพิสัยนี่ถนนโอ้โหเป็นสี่เลนสวยงามมากนะครับถ้า Winya มีโอกาสได้จะมาเก็บภาพเหล่านั้นมาให้ เอฟ ซี ดูสักครั้งหนึ่งเนาะ นะครับไม่น่าเชื่อเลยว่า บริเวณ เส้นทางแต่ละเส้นทางนะ จาก โพนพิสัยมาปากคาดอีกอำเภอปากคาดอีก ก็โอ้โหนะครับกำลังจะทำถนนก็อีกส่วนหนึ่งอีกส่วนก็ยังไม่ทำ แต่ก็ฝากถึง เอฟ ซี อยู่แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ก็ฝากถึง เอฟ ซี ว่าถ้าเกิดเดินทางจากหนองคายมา ถึงโพนพิสัยก็โอเค ถนนดีนะครับจากโพนพิสัยมาปากคาดอาจจะมีซ่อมแซมอยู่บ้างแล้วก็จากปากคาดมา บึงกาฬก็ยังมีก่อสร้างอยู่ให้ระวังเด้อครับเด้อนะครับ ไปดู นี่ครับ Winya มาเมื่อก่อนเนี้ย ตรงนี้เป็นป่าหญ้าอย่างนี้รกๆอย่างนี้เลยนะเนี่ยรกๆแบบนี้ เนี่ยแต่เดี๋ยวนี้โหทำกั้นเขื่อนอย่างงามเลย นะครับกั้นเขื่อนงามตรงนี้ที่ Winya ยืนเนี่ยคือฝั่งแม่น้ำโขงนะครับเห็นไหม นู่นภูเขานู้น วิวภูเขาเป็นของของปปลาวภูเขาเป็นของลาววิวเป็นของเรานะฮะฟังให้ดีนะ ภูเขาเป็นของลาว วิวเป็นของเรา หมายถึงว่าภูเขาเนี่ยเป็นของสปปลาวแต่เราอยู่ตรงนี้เราเห็นวิวสวยเป็นของประเทศไทยเราเนาะ แม่น้ำโขงอยู่เนาะที่มองเห็นไหมครับแม่น้ำโขงไหลไปโน่นน่ะไปโน่น ตอนนี้ผมว่าบริเวณตรงเนี้ย น่าจะทำเป็นเขื่อนไปถึงโน้นแล้วนะรอบๆไปถึงโน้นบริเวณนี้น่าจะจัดเป็นที่ท่องเที่ยวนะต่อไปนะครับผมคิดว่านะ บริเวณเนี้ยน่าจะจัดเป็นบริเวณเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรสักอย่างเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่ง อ่าเอาน้ำเข้ามาอาจจะเป็น เล่นน้ำในบริเวณนี้ก็ได้นะครับเนาะ นี่ฮะ เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ นะ เปลี่ยนไปมากนะครับ ถ้า เอฟ ซี เคยมาเมื่อสิบปีก่อนนะครับ ถ้าเหมือน Winya นี่แหละเมื่อสิบปีก่อนเคยมาตรงเนี้ยแต่มาตอนนี้เป็นยังไงครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ นะครับเห็นไหม แต่ตรงนี้ยังเป็นป่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ Winya มาตอนนั้นก็ยังมีน้ำตอนที่ Winya มาสิบปีที่แล้วน้ำยังไหลอยู่เลยบริเวณป่าหญ้าตรงนี้น้ำยังไหลผ่านอยู่เลยนะครับ ยังมีน้ำอยู่ นะครับเห็นไหมตอนนี้มีเขื่อนกั้น หมดแล้วนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวออกกำลังกาย มีร้านค้าขายมาขายอ่า เมื่อกี้เมื่อกี้ Winya ไปถามร้านค้าตรงที่ไปกินข้าวด้วยกันนะร้านลมโชยนะครับ ชื่อร้านลมโชยเนาะ ครับไปกินข้าวตรงนั้น ก็รู้สึกว่าเขาแนะนำดีว่า ตอนเย็นๆก็เมื่อก่อนเนี่ยคนจะนั่งเยอะมากมาเที่ยวบริเวณนี้นะนักเที่ยวมาเที่ยวตอนกลางคืนเยอะมาก นะครับแต่ช่วงนี้มีโรคมีภัยก็อาจจะไม่ค่อยได้เที่ยวกันนะครับ นี่ ครับ เห็นไหมครับ ปากซัน บึงกาฬ ไทยแลนด์ แอน ปากซัน ลาว นะครับนะ อ่านผิดก็ขออภัย ก็จะพาไปดูบรรยากาศคือบริเวณที่ ทำใหม่แล้วสวยงามมากนะครับ Winya เห็นแล้วรู้สึกว่าเออ เจริญไปเยอะนะครับ ปรับปรุงเป็นที่ออกกำลังกายเห็นไหม เสาไฟนี่ร่วมร่วม หลายร้อยต้นนะครับ จาก จากริมเขื่อนเนี่ย นะครับ ตรงนู้นสปปลาว เดี๋ยวจะซูมให้ดูหน่อยทางประเทศเพื่อนบ้านเราเนาะ เดี๋ยว Winya จะซูมให้ดูก่อนนู้นเห็นรถเขาวิ่งอยู่เหมือนกัน นะ เห็นรถประเทศสปปลาว ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ยังวิ่งกันอยู่เหมือนกัน ทางโน้นมองมาก็จะเห็นพวกเราเหมือนกันเนาะครับ มันก็ไกลอยู่นะ ผมว่าเป็นกิโลกิโลแหละมองไปเดี๋ยวซูมมาดูเต็มพิกัดเลยอ่ะ เติบ ร้อยร้อยเอ็กเลยอ่ะ นู้นเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆนู้นนะครับ เห็นไหม นู้นฝั่งฝั่งสปปลาวนะครับ เราอยู่ตอนนี้ Winya ยืนอยู่ที่ หน้า อ่า หาดหน้าหน้าเขื่อนหน้าสันเขื่อนเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงนั่นเองนะครับ อยู่ฝั่งอยู่ฝั่ง ทางบึงกาฬนะครับ นู่นทางสปปลาวนะ Winya ซูมให้ดูนะครับ เห็นไหม นู่นนะครับ บ้าน เพื่อนบ้านนะ นะเห็นไหมก็จะมี ร้านค้าต่างๆมี นะครับเมื่อละ มีร้านค้า นะครับเห็นไหมครับ เอฟ ซี อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ เพราะมันซูมมาไกลนะครับเนาะ นู่นนะครับ ทางสปปลาวเนาะ ครับ ก็เจอรถวิ่งเขาก็ใช้ชีวิตนะเขาก็จะใช้ชีวิต เหมือนที่เราใช้ชีวิตประจำกันทุกวันนี้แหละนะครับเนาะ บรรยากาศของ อำเภอไอ้ที่จังหวัด ริม ริมโขงครับเขื่อนกั้นน้ำริมโขงเนี่ยอยู่จังหวัด บึงกาฬนะฮะบึงกาฬ นะครับเป็นจังหวัดบึงกาฬเลยนะ ครับเคย Winya เคยมาสิบปีที่แล้วที่ผ่านมามาปีนี้โอ้โห สุดยอดนะครับบรรยากาศ ผมว่าตช่วงน้ำขึ้นเยอะๆไม่ไม่แน่ใจว่าท่วมที่นี่หรือเปล่านะครับนะ ก็ก็ก็ลองดูกันต่อนว่าท่วมไหมแถวนี้นะ เดี๋ยว Winya จะพาเลาะเลาะไปดูบริเวณที่มีศาลาเมื่อก่อนยังไม่มีศาลานะครับ ยังมีศาลาช่วงเย็นๆนะครับ หรือว่าเย็นๆหรือกลางคืน แดดแดดร่มลมตกนะครับ บริเวณนี้มีจะนักมีนักท่องเที่ยว มาออกกำลังกายหรือว่าคนท้องที่ในตัวเมืองกาญบึงกาฬเองก็มาเที่ยวออกกำลังกาย นะครับ บริเวณนี้นะ นะครับ ก็ ถ้า เอฟ ซี หลายๆท่านที่เคยมาเที่ยวก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาเอาที่ เอฟ ซี ที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะ Winya ก็จะพามาเที่ยวชมดู ถ้า เอฟ ซี เหมือน Winya ว่า สิบ ปีที่แล้วผ่านไป ไม่เคยมาแล้วมาเที่ยวนี้รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ไปดูกันเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนี่เห็นไหม อืมบรรยากาศ ริมเขื่อนก็ทำสวยนะครับนี่ทำสวยมาก นะครับ ผมคิดว่าบริเวณนี้เป็นป่าหญ้าตรงเนี้ย อนาคตนะครับ ผมมองดูเนี่ย อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวจัดเป็นการท่องเที่ยวสักอย่าง เป็นที่ท่องเที่ยวสักอย่างนะครับนะ เพราะว่าเห็นเห็นโครงการถม ถมเป็นอ่าเป็นคลื่นเขาเรียกเป็น เป็นถนนกั้นริมน้ำริมแม่น้ำโขงออกไปโน้นใช่ไหมฮะ เห็นไหม เนี่ยมีทางลงไปเนี่ยไปดูสิครับ มีทางลง นี่เห็นไหม บริเวณนี้อาจจะเป็นจัดสถานที่อะไรสักอย่างเห็นไหม เป็น อ่าเรียกอะไร เป็นเหมือนอัศจรรย์ เป็นอัศจรรย์อะไรนั่งชมอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้บริเวณนี้ใช่ไหมฮะ หรือว่าต่อไปอาจจะเป็น ที่นั่งชมอะไรสักอย่างบริเวณนี้อาจจะมีบริเวณนี้ปรับพื้นที่จัดงานอะไรต่างๆก็ได้ถูกไหมฮะต่อไปข้างหน้าใช่ไหมพอริมโขงที่เรามองไปนะคือริมโขงเห็นไหม นะครับ มองเห็นนะเนี่ย ทางลงตรงเนี้ยเห็นไหม เป็นบันไดลงไปเนี่ยเป็นขั้นๆลงไปเนี่ย เห็นไหม น่าจะเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวนะฮะจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรสักอย่าง หรือจะเป็น ท่าเรือ ต่อไปไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นท่าเรือข้ามแม่น้ำโขงไปนี่ก็ได้นะ เนี่ย จุด ผ่านแดนตรงนี้เห็นไหม อาจจะพี่น้องประชาชนที่จะข้ามไปฝั่งสปป.ลาวนะอาจจะข้ามตรงนี้ก็ได้เห็นไหม ข้ามไปนี่เห็นไหมนู้นเห็นไหมนี่ นะครับมีทางเดินอนาคตไม่แน่อาจจะทำถนนตรงนี้ข้ามไปท่าเรือตรงนั้นข้ามไปสปป.ลาว เพื่อไปมาหาสู่กันนะครับประเทศสปป.ลาวกับไทยนะครับ ช่วงบึงกาฬนะ บึงกาฬ อยู่ตรงข้ามกับฝั่งสปป.ลาวคือปากซันนะครับปากซันนะครับดูบรรยากาศนี่ เห็นไหมก็คือบริเวณนี้ ศาลาตรงนี้อาจต่อไปอาจจะเป็น มาทำบริพาสข้ามไปสปป.ลาวไปเที่ยวตรงโน้น หรือฝั่งสปป.ลาวก็ทำบริพาสข้ามมาที่เมืองไทยเราก็ได้ที่ฝั่งปากซันนั่นเองนะครับนะ ถนนกั้นเขื่อนตรงนี้ บริเวณนี้ ความยาวน่าจะอยู่ประมาณนะครับ สามกิโลหรือสองกิโลนะครับพี่น้อง ครับ ก็ดูชมแล้วอนาคตข้างหน้านี่ไม่แน่นะครับ เดี๋ยว Winya ถ้ามีโอกาสเนาะ จะพา เอฟ ซี ขับรถเที่ยว ชมถนนจากหนองคายออกมา ที่โพนพิสัยจากอำเภอโพนพิสัยมาอำเภอปากคาดอำเภอปากคาดมาจังหวัดบึงกาฬว่าถนนเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับนะ อ้าวนี่มีโครงการอะไรนี่ หนึ่งศตวรรษ พัฒนาเมืองบึงกาฬโอ้ย นี่พ่อเมืองบึงกาฬบ้างนี่ครับเดี๋ยว ไปดูก่อนหรือยังไงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดนิดนึงนะครับเด้อ เห็นไหม นี่ เห็นไหมมีมีมีรูปภาพให้เห็นด้วยเขื่อนป้องกันตลิ่ง ป้องกันการ เสียดินแดนโอ้นะครับนี่เห็นไหม ทำไหมนี่เห็นไหม นั่นมีโครงการเห็นไหม ผมว่าแล้วตรงที่เรามองเห็นตรงเนี้ยเห็นไหมฮะมาดูรูป อ่าโครงการตรงนี้เห็นไหม นี่เห็นไหม ด็อกเตอร์ทรงทรงศักดิ์ทองศรีอ่าด็อกเตอร์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ไง นะ น่าจะเป็นท่านนะครับนี่ท่านมีโครงการอะไรบ้างงานก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองและสะพานข้ามแม่น้ำโขง งานเขื่อนป้องกัน ตลิ่งริมแม่น้ำ งานพัฒนาฝั่ง ฝั่งพื้นที่เฉพาะเมืองบึงกาฬสนามบินบึงกาฬอ่าเห็นไหมฮะ เริ่มมีโครงการมากมายงานกำจัดผักตบชวานะครับ ดรทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเห็นไหมนี่คือตัวท่านนะครับท่านมีโครงการอะไรมากมายเห็นไหมพี่น้อง เขื่อนป้องกันตลิ่งป้องกันการเลื่อน การเสียดินแดนเห็นไหม โอ้สุดยอดครับ เริ่มก่อสร้าง ปีงบประมาณสองห้าหกห้าเนี่ยเริ่มปีนี้แหละหกห้านะครับ งบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับโครงการอ่ะไปดู นี่นะท่านอ่า เอฟ ซี ดูโครงการไว้นะเห็นไหม เห็นไหมวิธี Winya บอกว่า ตรงเนี้ยที่เรามองเห็นอยู่ตรงเนี้ยมีโครงการแน่นอน ใช่ไหม Winya ถึง ถึงเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โห เห็นไหมเพราะเขื่อนที่ที่ Winya พาเดินมาเนี่ยมาชมแล้วนะเอาแล้วก็กั้นเขื่อนตรงนู้นไปเห็นไหมรอบตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเห็นไหม ตรงนี้ จะทำทำเป็นบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวจะทำพระพุทธรูปองค์ใหญ่โต ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณนี้เลยนะครับคอยติดตามดูถ้า Winya มีโอกาสก็จะมาเกาะติดตามดูสถานอ่าเหตุอ่า อ่าความคืบหน้าของของตรงนี้นะครับถ้าใคร สนใจก็ลองเกาะติดสถานการณ์ไปกับ Winya นะครับนะคอยมาติดตามไปดูกันเนาะครับ Winya ก็จะเกาะติดสถานการณ์หรือว่า งานก่อสร้างแบบนี้ไปให้ เอฟ ซี ดูนะครับนะ เอฟ ซี ก็ Winya ออกเดินทางจากบ้านมาตี ห้ากว่าๆก็สวงง่วงไปหน่อยนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับอ่ะนี่ ตัวจังหวัดบึงกาฬนะครับ อนาคตนี่สดใสแน่นะครับ พี่น้อง Winya ก็จะมาเกาะติดสถานการณ์มาเกาะติด ความคืบหน้าไปเรื่อยๆนี่ โครงการนี่เห็นไหม ตั้งตระหง่านนี่ตรงนี้ให้คนดูได้เลยเห็นไหมโครงการอะไรบ้างทำอะไรบ้าง ยืนอยู่ตรงนี้ทำอะไรบ้างเห็นไหมมีอะไรบ้าง สุดยอดมากนะครับ สวยมาก นะเห็นแล้ว คอยติดตาม ไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าโครงการ จะเสร็จเมื่อไหร่ปีไหน เพราะเริ่มโครงการปีหกห้านะครับ ปีหกห้าเริ่มโครงการนะครับ ไม่นาน ก็คงจะเสร็จนะครับอ่ะ Winya ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ได้ชมบรรยากาศแบบนี้ เหมือน Winya ที่มานานๆมาครั้งหนึ่งรู้สึกว่าโอ้โห นะครับเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับ นะฮะบ้านเมืองเราก็มีการเปลี่ยนแปลง นะครับบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับวินก็คอยติดตามให้กำลังแรงใจ Winya กันต่อไป ว่าความเจริญ จะเข้ามาแต่ละจังหวัดถนนหนทางแต่ละในประเทศไทยทุกสายก็จะพัฒนากว้างขวางขึ้นจะเป็นสองจากเลนสวนก็จะเป็นสี่เลนจากสี่เลนแปดเลนหกเลนเก้าเลนว่ากันไปความเจริญจะเข้ามาหาสู่พวกเรา แน่นอนนะครับ ยังไง ก็ คอยติดตามดู Winya ก็จะมาเกาะติดสถานการณ์หรือว่า ความเจริญ ของจังหวัดบึงกาฬ ให้ เอฟ ซี ติดตามดูเรื่อยๆนะครับขอให้ เอฟ ซี อย่าลืมกันก็แล้วกันเด้อนะครับ นะบรรยากาศนะไป Winya ก็มีอะไรมากก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะให้กำลังใจเนาะ ออนไลน์ พี่น้องฮอนแห้ง หัวเหลี่ยมมอกมองแล้ว หัวเหลี่ยมแล้วนะครับเนาะ ครับผม อ่ะคลิปหน้าเจอกันไหมว่าจะไปเที่ยวใส่แถวบึงกาฬเลาะริมโขงกันดีกว่าครับสวัสดีครับ